กราบสวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนด้วยนะ กับนี่กับผมนะหยอดนะครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราลงเมืองนี้นะเอวัด วัดเทพวัดเทพอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปเล่นในปืนที่เป็นเลเซอร์มันยิงรัวได้ปืนนั้นชื่อมันอ่านยากนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปอ่าน
Aim G. Aim G.
เป็นไง <laughs> อ่านหน้าตาเป็นยังไงอ่านออกกันปะ <laughs> ผมอ่านไม่ได้ออกเหมือนกันนะมันออกเสียงไม่ถูกเจอแล้วพูดถึงมาเจอเลย จุ๊บอยู่ไหนก็หมดอยู่ไหนก็หมดอุ้ยอุ้ยอุ้ยแหม เอ้ยปืนนี้เริ่มจากช้าไปเร็วนะ แตกไปแล้วไปแล้วหนึ่งศพ <laughs> ไปแล้วหนึ่งศพ มาเดี๋ยวเรา ไปดูในเมืองดีกว่าผมว่าในเมืองน่าจะมีตัวอยู่นะ ขอเก็บกระสุนให้หนำใจปืนนี้ผมว่าเปลี่ยนกระสุนค่อนข้างที่จะช้านะ ใช้เวลาประมาณสามวิป่ะเมื่อกี้เห็นอยู่นะสามวิ แต่ปืนนี้มีของแต่งนะมันจะเป็นในพวกการ์ดหลายๆสีมีสีน้ำเงินบ้างสีชมพูบ้างนะ แต่สีน้ำเงินนี่ผมจะไม่ผิดน่าจะเป็นเพิ่มความจุแม็กป่ะ น่าจะเพิ่มแม็กแมกกาซีนนะ มันน่ายิงจากด้านหน้ามานะ ไหนจะพ่อนมอยู่ไหน อยู่ไหนเฮ้ยเห็นขาละอืมเฮ้ย ไม่โดนว่ะ <laughs> ไม่โดนว่ะ เชี่ย เชี่ยเดี๋ยวเราอ้อมดีกว่า <laughs> เดินตรงนี่มีแตกแน่มันต้องวัดกับตี้นั่นอยู่แน่เลย โอเคมันน่าจะวัดกันอยู่นะ เดี๋ยวเราก็ค่อยย่อง ค่อยย่อง จะเอ๋อุ้ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โหเกือบแตกเหมือนกันนะเนี่ย โอเคมีตัวอยู่ด้านบนนะ ซูมอะไรอยู่ซูมอะไรอยู่จ้าพ่อหนุ่ม <laughs> มัวแต่ซูมเฮ้ยมีตัวบินมาว่ะ มีตัวบินมามีตัว บินมาเหรอบินมาเหรอ เพื่อนเพื่อนด้วยกันปะเนี่ย นี่มันอยู่ตรงไหนละไอตัวซูมนี่ไปไหนละ อยู่ไหนอุ้ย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 ไอตัวนี้บ้านน่าจะคนละตี้นะมีคนตัวเมื่อกี้น่าจะยิงกับคนนี้ปะคนที่ผมยิงดาวก่อนหน้า เดี๋ยวเราถอยก่อน <laughs> ถอยไปตั้งหลักก่อนเจ้าบอทเจ้าบอทน้อยมาได้บอทเพิ่มอีกตัวหนึ่ง <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งมาชุบเพื่อนเขาไหม น่าจะมาอยู่แหละ <laughs> ดูทรงน่าจะมาอยู่แหละ โอเคเรียบร้อยได้ตอนนี้เรียบร้อยสามคิว ผมว่ามีตัวอยู่ฝั่งขวามือผมไปซ้ำดีกว่า ทำไมเสียงมันเริ่มเงียบไปแล้วนะเพื่อนเขามามาอุ้มไปเหรอ <laughs> มาอุ้มไปเหรอ ผมรู้สึกไอ้ปืนนี่จะเป็นปืนฉีดน้ำป่ะ <laughs> รู้สึกไอ้ปืนนี่น่าจะเป็นปืนฉีดฉีดน้ำนะ <laughs> ไม่เหมือนกับปืนเลเซอร์เลยอะ คล้ายๆกับปืนฉีดน้ำนะเห็นปะมีที่ใส่กระบอกกระบอกน้ำหน่อย ด้านในมีตัวปะในน่าจะมีตัวนะ น่าจะมีตี้เมื่อกี้แหละ เอ๊ะมันอุ้ยนั่นไงมันชุบกันเหรอเนี่ยเฮ้ยไม่โดน อุ้ย เชี่ยติดกำแพงว่ะ มันทำอะไรของมันเนี่ยมันทำอะไรของมัน มันทำอะไรของมัน มันทำอะไรของมันเนี่ย <laughs> เอ้ยมาดิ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  มาดิแตกได้ละอุ้ยไม่โดนว่ะ ชุบ โอ้ยนี่ไม่คิดจะสู้เลยว่ะ หนีอย่างเดียว <laughs> ไม่คิดจะสู้เลยเหรอจ้าพนมหันมายิงหน่อยก็ได้ ตอนนี้เราได้ประมาณห้าคิวแล้ว เพื่อนเราก็ยังไม่ตายสักตัวนะเฮ้ยเสียงตีนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงจากด้าน ด้านซ้ายมาเพื่อนมามาเหรอ มันต้องมาอยู่หินหน้านี้แน่เลย <laughs> ทำไมเขาไม่ถมผมอะงงเหมือนกันนะทำไมเขาไม่เลือกที่จะถมนะผมว่าถ้าสี่ตัวถมผมคนเดียวผมน่าจะเอาไม่อยู่หรอก แต่เขาเลือกจะไม่ถมนะ แต่เขาเลือกที่จะไม่ถมผมก็เล่นสบายหน่อยแหละ ไม่ <laughs> มีใครมาชาร์จ เดี๋ยววันนี้เราใส่ชุดปลาคาร์ฟมานะ <laughs> ปลาคาร์ฟอยากได้เคียว ปลาคาร์ฟใส่โหดปลาคาร์ฟใส่ ใส่บวก ในบ้านน่าจะมีตัวนะเนี่ย หิวเลือดกัน เห็นไหมไม่มีมานะผมว่าเดี๋ยวผมชาร์จดีกว่า รู้สึกถ้าเขายังไม่มานะ ถ้าเขายังไม่มาผมหาไปชาร์จเลยแล้วกัน ในบ้านน่าจะมีตัวอยู่นะตัวเมื่อกี้ที่ผมยิงอ่ะมันยังไม่ตายนะเฮ้ยเสียงเท้า อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน แนวเนี้ย เชื่ออยู่ด้านล่างเหรอ ยังไง เอาเอาไอตัวนี้ตัวนี้ที่ยืนยืนแรกยิงแรกกับผมแน่เลย โอเคตายแล้วนะน่าจะหมดเต้แล้วแหละ เมื่อกี้ผมยิงไปประมาณ ถ้าตัดบอทอีกตัวออกก็เป็นเหลือห้า แสดงว่าอีกตัวนี้มันเศษเหรอ อีกตัวนี้มันน่าจะเศษนะผมว่าอีกตัวน่าจะไปเศษมานะ โอเคเดี๋ยวเราตอนนี้เบอร์หนึ่งอุ๊ยเบอร์หนึ่งโดนว่ะ เดี๋ยวเราไปหาเบอร์หนึ่งกันนะ มันน่าจะยิงกันฝั่งหน้ามานะเบอร์หนึ่งโดนซ้ำไปแล้ว เดี๋ยวเราวิ่งไปทางเบอร์หนึ่งอุ้ยนั่นไงตัวหนึ่ง ผมว่าปืนเลเซอร์ปืนน้ำนี่ผมว่าปืนฉีดน้ำนี่น่าจะยิงใกล้ๆหน่อยนะ <laughs> รู้สึกยิงไกลๆรู้สึกแบบ ไม่ค่อยโดนนะ เดี๋ยวเราไปใกล้กว่านี้กันระยะนี้น่าจะได้ปะ โดนนะเจ็บนะเออเรียบร้อยดาวไว้หนึ่งตัว อ้าวมีแค่สองตัวเองเหรอเพื่อนยิงดาวไปแล้วก่อนหน้าหนึ่งตัว แสดงว่าไอ้สองตัวน่าจะแยกแยกแยกจากเพื่อนนะ ผมว่าเราต้องเก็บไอ้ตัวนี้ก่อนนะเนี่ยไม่งั้นก็เก็บไอ้ตัว ซ้ายน่าจะอยู่ซ้ายหน้านู่นเขานู่นแหละตีเดียวกันปะเนี่ยสองตัวนี้อุ้ย มันยิงเพื่อนนะระวังนะเบอร์หนึ่ง น่าจะยิงเบอร์หนึ่งกันเนี่ยตัวเมื่อกี้ เอาเรียบร้อยเบอร์สองเรียบร้อย ดาว <laughs> เบอร์สองดาว โหเบอร์หนึ่งเจ็บเหมือนกันเนี่ยโดนยิงโดนกดอะไรเบอร์หนึ่งอะ เพื่อนน่าชุบได้นะ โอเคเดี๋ยวผมยิงค้ำให้แล้วกัน รู้สึกเบอร์หนึ่งไม่มีเวลาปั๊มยาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมโยนนี่หัวใจให้ไปให้ดีกว่าหัวใจเอาไป เอาหัวใจไป <laughs> เอาไปเฮียวซะเอ๊ะทำไมเสียงเพลงไม่ดังเลยอะ ทำไมเสียงเพลงไม่ดังเอา เอาเชี่ยเลยไปไกลเลย เฮ้ยไอตัวนั้นไม่น่าจะโดดลงมานะเฮ้ยทำไมตี้ฝั่งนู้นมันเงียบไปแล้ว มันกลัวแล้วเหรอเนี่ย <laughs> มันกลัวแล้วเหรอเนี่ยหรือว่ามันวัดกันไปจบไปแล้วตายกันหมดแล้ว รู้สึกไอตัวนั้นจะเหิมเกิมไปละเฮ้ยโดนโดนเพื่อนเรากดนะเนี่ยตัวนั้นอะ อยู่หลังต้นไม้โดนเพื่อนกดนะเนี่ย <laughs> ไม่โผล่ไม่ได้เล่นนะเพื่อนเอาเรียบร้อยดาว มันดาวไปแล้วนะเหลือเหลือแต่ตัวถือคาปะอยู่ด้านบนน่ะน่าจะคานะเฮ้ยเลเซอร์ด้วยว่ะ มีหลายตี้ว่ะทุกคน ตรงนี้เจ็บ เจ็บแล้ว เชี่ยโอ้โหเพื่อนยิงโดนดาวไปละ ด้านบนตัวนึง มันจะเล่นเล่น snipe แน่เลยตัวบนเนี้ย เชี่ยผมรู้สึกว่ากระสุนนี่มันช้าไปหน่อยนะ มามาหลังต้นไม้นะ เอาเชี่ยโดนหัวใจ <laughs> กูโดน skill หนึ่งเฉย โดนเพื่อนโกรธอะไรตอนนั้น โดนเพื่อนโกรธแล้วนะเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมอ้อมหลังดีกว่ามันต้องอยู่อยู่หลังต้นไม้แน่เลย จะเอ๋นั่นไงหลังต้นไม้จริงด้วยอืมกดดิเพื่อนกดเลย มันอุ๊ยมีตัวบินมาว่ะ ตายนะเพื่อนลอยมาแบบนี้ตายนะอ๋อเพื่อนเพื่อนยิงได้เหรอ น่าจะหมดแล้วนะ น่าจะหมดตีนี้แล้ว เฮ้ยเบอร์สองจริงว่ะแถวเบอร์สองมีตัวเหรอ ชุบไม่ได้เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวรอ เรามีการ์ดนางฟ้าอยู่นะเดี๋ยวผมว่าลองชุบดีกว่าอุ้ยนั่นไงว่าละ มันนอนป่ะไอตัวนั้นมันนอนป่ะ ตัวนั้นมันนอนว่ะ หน้าเขาหน้าเราก็มีตัวนะ เดี๋ยวผมไปเก็บศพเบอร์สองแล้วก็ชุบดีกว่าผมมีการ์ดนางฟ้าอยู่ เอาเชี่ยเอ้าทำไมเก็บเหรียญไม่ได้อ่ะ เชี่ยเก็บเหรียญไม่ได้ว่ะ เน็ตช้าเหรอเน็ตผมก็ไม่ช้านะ เฮ้ยเก็บของก็ยังได้ปกติ ทำไมเก็บเหรียญไม่ได้เนี่ย เราเพื่อนฝากเก็บเหรียญให้หน่อยดิผมเก็บเหรียญไม่ได้เลยอะเหรียญอะ เน็ตผมน่าจะช้านะ โหเพื่อนก็ไม่เก็บเหรียญด้วยหรือว่าไงเนี่ยหรือว่าหลุดเหมือนกัน หรือมันบั๊ก <laughs> ปกติเราไม่ต้องเก็บของเราแค่ผ่านศพมันก็มันก็เก็บเหรียญคนเดียวแล้วนะ ตีอยู่ฝั่งนู้นว่ะมันดันมาแล้วว่ะ มันดันมาแล้วว่ะ มันดันมาแล้วว่ะ อุ๊ยอุ๊ย มีตัวหนึ่งมีอ้อมไหมตัวมีอ้อมมีตัวมีอ้อม หลังต้นไม้เพื่อนหลังต้นไม้นะระวังนะ น่าจะเต็มตีนะตีเนี้ย โอเคเพื่อนเคาะมันชุบมันน่าจะใช้หัวใจอยู่ อืมดาวดาว ลงไปคุยกับรากมะม่วงไป <laughs> ลงไปคุยกับรากมะม่วงไปเดี๋ยวผมน่าจะผมน่าจะอ้อมลงให้ดีกว่าเนินนี้เล่นได้อยู่นะถ้าผมอ้อมลงไป นั่นไงโผล่หัวมาละ โผล่หัวมาแล้วมาเหลือกี่ตัวดับแล้วสองตัวเริ่มจะเหลือสองตัวปะ เหลือแล้วแค่สามตัว ซ้ำก่อนแล้วกัน <laughs> เอาเคียวก่อนเอาเคียวก่อน ไม่มาเหรอทำไมตัวนี้มันหนีอ่ะ เฮ้ยอ๋อหมดไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าจะเต็มที่นะเนี่ย ฝั่งนี้จะเพื่อนเขานะ ไม่โดนว่ะ มาดิมาดิมาดิยิงกดรอเลย <laughs> เอาต้นไม้แทบพังเลย <laughs> มีแต่รอยกระสุนน้ำ ฝั่งนู้นไม่มาว่ะ ตัวนั้นจะเป็นงานอยู่นะเนี่ยรู้สึกเขาไม่มานะ ผมว่าผมไปเพื่อนเราไปรอในวงดีกว่าวงบีบนะเดี๋ยวเราไปรอในวงดีกว่า เราไปรอในวงดีกว่านะผมว่าในวงเล่นได้อยู่ยังไงเขาต้องเข้าวงอะ วงเริ่มแรงแล้วนะ <laughs> เพื่อนไม่ไปผมไปแล้วกัน <laughs> ใจเย็นเพื่อนเราเข้าวงก่อนได้ไหมเดี๋ยวเราโดนดัก <laughs> เพื่อนไม่ฟังเราเลย โดนโดนเขายิงปะเนี่ย เชี่ยลำบากกันนะข้ออย่างเงี้ย มันน่าอยู่ในหลังไอ้วอลปะ มันน่าจะกลางโอเคอยู่หลังนั้นจริงด้วยวิมันหลบอ่ะ ในบ้านก็มีนะมีตัวยิงมาอยู่ในบ้านอ่ะ เดี๋ยวเรานั่นจะดูตัวในบ้านว่าอยู่แถวไหนกันนะ นั่นไงเฮ้ยนี่ไง มาแอบเนี่ยเหรอจ้าว่าอยู่มันยิงไหนตั้งตั้งตั้งไม่เห็นตัวเฮ้ย เอาเรียบร้อยเบอร์หนึ่ง โอ้โหเรียบร้อยนะโดนตีบนเขาสอยนะเนี่ยปืนเลเซอร์ด้วยนะปืนฉีดน้ำ <laughs> ลงมาเพื่อนลงมาลงมา ลงมาโอ้โหโอ้โหโอ้โห ผมว่าผมน่าจะอุ้มอ่ะไม่งั้นชุบไม่ได้เนี่ย ฝั่งนู้นฝั่งนู้นดาวแล้วตัวนึง โอเค เสือเขาน่าจะยิงกดอยู่นะน่าจะยิงกดที่บนเขาปะ เดี๋ยวเราหายาน้ำเก็บก่อนแล้วกัน ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมจะไม่เอาการ์ดนางฟ้าแล้วนะเนี่ย เชี่ยอะไรวะไอตัวเขียวนี่ ฟาร์มของก่อน ยาน้ำอย่าได้ยาน้ำมาเลย เอเคเหรออืม เอเคก็น่าเล่นอยู่นะโอ้ยเชี่ยไอเวน <laughs> เอ้ยไอ้เหี้ยกูชักโมโหกับมึงแล้วนะเดี๋ยวยิงแม่งแตกเลยเอาเรียบร้อยเบอร์หนึ่ง โหเพื่อน ลำบากเนี่ยตอนนี้เรา เอ เค ยี่สิบสองนัด เอาโหอะไรวะเนี่ยไอตัวเขียวกูรำคาญมึงแล้วนะ โอ้โหเรียบร้อย
My respawn coin.
อืม เพื่อนเอ้ยชูลำบากแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยวเราไปดูที่ชุบป่ะ เชี่ยมีตัวว่ะ ที่ศพเชี่ย เอ้ยคูณสามก็เอาอ่ะคูณสามก็เอา คูณสามก็เอานะ โอเคเฮ้ยมีตัวบินมาว่ะ มีตัวบินมาว่ะ เดี๋ยวจะเพื่อนอยู่ไหนอยู่ไหนอ่าล่วงไปดีล่วงไปตามสเต็ป ผมว่าเนี่ยตี้ในหมู่บ้านน่าน่าจะมีนะ เมื่อกี้มีเสียงปืนยิงมาอยู่ ส่วนในตัวสไนนี่ ค้างนี่เมื่อกี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเราเจอกัน เดี๋ยวเราไปเจอกันในวง เองเล่นปืนสไนผมว่าปืนใกล้เขาน่าจะมีอยู่นะ แต่สไนในใกล้วงใกล้ๆแบบนี้เนี่ยเขาเสียเปรียบแหละอุ้ยหน้าเรามีตี้หนึ่งนะ เชี่ย เฮ้ยไม่เห็นผมหรือไงวะเนี่ย ไอ้เชี่ยมันชุบมันชุบโล่งๆอย่างนี้เลยว่ะ ชุบโล่งๆอย่างนี้เหรอจ๊ะชุบโล่งๆเชี่ยมัน เซียนกันนะไอ้ตัวเนี้ย มาเพื่อนมึงมามามาให้กูยิงซะดีๆมาให้กูยิงซะดีๆมาให้กูยิงซะดีๆหมอบไปอยู่เหรอหมอบไปเหรอจ๊ะหมอบไปจ๊ะหมอบไปจ๊ะหมอบไปจ๊ะมามาเฮ้ยตัวอยู่ในบ้านนะ มามา ชุบใหม่สักรอบไหมเพื่อนชุบใหม่สักรอบไหม ชุบใหม่สักรอบก็ยังได้นะ โอเคเห็นเขาออกจากบ้านอยู่นะถ้าอยู่ฝั่งนู้นซ้ำอุ้ยโอ้โหโดนตัวบนซ้ำละ เชี่ยผมไปซ้ำไอ้ตัวนี้ได้ปะ หรือว่าตัวนี้ตายละ เสียงเงียบไปแล้วนะเนี่ยตายมั้งตัวเนี้ย ตัวบนเสียวเหมือนกันนะเนี่ยน่าอยู่หลังหินด้านบนนะเดี๋ยวผมไปเก็บตัวในบ้านนี้ดีกว่า อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย โผล่มาซะดีๆ ให้ยิงสักสองสามนัดก็พอ <laughs> ตัวบนเขาเสียตัวบนเขาเนี่ยอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยตัวบนเขา เอ้ยไปไหนแล้วเนี่ย เชี่ยเก็บปืนผิด โอเคตัวนี้มันหายไปแล้วนะเหลือแค่สามตัวอุ้ย มันน่าจะบวกกันอยู่นะ ผมขอเคลียร์กระเป๋ากัน ตอนนี้เหลือประมาณสามตัวน่าจะเหลือผมกับเขาแล้วก็ตัวบนตัวหนึ่งนะตัวล่างน่าอยู่แถวนี้แหละ เมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนเลเซอร์มายิงมาอยู่นะ อยู่ไหนจ๊ะเอ๋อยู่ไหนในบ้านนี่เหรอ อุ้ยเชี่ยโดนวงบีบอ่ะ ขอปั๊มโอ้เชี่ยเดี๋ยวเราไปเล่นบนเขาโอ้ยเชี่ยไม่ใช่วายตัวนี้ไม่น่าใช่ตัวเมื่อกี้นะ ตัวเมื่อกี้ตีเมื่อกี้น่าโดนตัวบนเขาสอยตายแล้วแน่เลย ตีตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่นะ โอเค ผมผมไปเล่นบนเขาดีกว่า เสียเปรียบเนี่ยเล่นตรงนี้น่าจะโดนลุมสองที่นะ เล่นที่สูงกันดีกว่า ถ้า <laughs> เล่นตรงกลางเนี่ยโดนลุมแน่เลย คนนี้หวังว่าตัวสไนยังไม่มานะ โอเคตัวสไนยังไม่มานะ ระวังหลังแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเขาอาจจะอ้อม อยู่ไหนเอ้ยตัวยิงผมเมื่อกี้อยู่ไหน ฝั่งนี้มีตัวยิงปืนไกลๆนะเมื่อกี้ เชี่ยเชี่ยอะไรยิงผ่านหัวเรา <laughs> ไอตัวนั้นจะยิงเรานะแต่ตัวโดนตัวสไนยิงโกรธนะไอตัวนั้นอ้าวเฮียโดนตัวสไนยิงตายแล้ว ตอนนี้เหลือสองสองตัวสไนอยู่ฝั่งนี้แน่เลยผมไปยึดเล่นเนินนะโอ้ยอยู่ไหน โอเคอยู่ในในนั่นนะ อยู่ในเมืองอยู่ในเมือง โอ้เฮียเฮียเฮียแม่นอยู่นะตัวเนี้ย ได้อยู่นะได้อยู่นะ <laughs> ไม่น่ามันสอยเบอร์หนึ่งล่วงเลยมันได้อยู่นะ แต่ภาพผมว่าถ้าเราเข้าในระยะประชิดน่าจะได้อยู่แหละ เดี๋ยวเราดูก่อน มันน่าจะโดนวงบีบนะเนี่ย โอเคโดนวงบีบจริงด้วย ผมลงแล้วกัน นี่แน่โดนปะเจ็บปะ <laughs> โดนหัวไปหนึ่งนัดไม่โดนหัวโดนตัวนะ เดี๋ยวเรามาน่าอยู่หลังกำแพงนี่แน่เลย เดี๋ยวเรา อ้อมไปหลังกำแพงก่อนอุ้ยอุ้ยมันยิงใครมันยิงใคร แยกล่างแยกล่าง อุ้ยมีไหนแล้วอุ้ยมันอ้อมหลังแล้วว่ะ ทีนี้เป็นงานกันแน่ตัวนี้ เชี่ยอยู่นี่ไง เชี่ย เชี่ยมันซิกมันเก่งอย่างวะ เชี่ยเอาแล้วไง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  วัดความคมหน่อยไหมเพื่อนวัดความคมหน่อยไหม <laughs> เย้เรียบร้อย เสร็จแล้วตอนนี้เราได้ประมาณสิบเจ็ด kill นะเราดู damage เราประมาณเท่าไหร่ ผมว่าไอ้ปืนฉีดน้ำนี่ก็เล่นได้อยู่นะแต่ผมว่า <laughs> ยิงใกล้ๆอาจจะเสียเปรียบนะเพราะมันเริ่มจากช้าไปเร็วนะ โอเคเราได้ประมาณสิบเจ็ด kill นะ damage พันแปด พันแปด โอเคหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปนะครับ สวัสดีครับ